สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Extraordinary นะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เจอกันได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ศูนย์การค้า Fortune Town นะครับบริเวณชั้น 3 ข้างบนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหมีร้านเครื่องเสียงเยอะแยะมากมายหมดเลย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาย้อนวัยหรือว่าย้อนอดีตกันหน่อยดีกว่า เรื่องของเสียงเพลงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนในยุคนี้นะสมัยนี้ต้องบอกว่ามีคนที่เขาชอบอะไรวินเทจเยอะมากนะครับ แต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้การเล่นเพลงเนี่ยจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ ไม่ก็เล่นจาก iPod นะครับ หรือว่าจะเป็นการโหลดนู่นโหลดนี่เข้ามาซะเยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงจริง ๆ แล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาต้องการที่จะได้คุณภาพเสียงที่ดีจริง ๆ หรือว่าย้อนกลับไปในอดีตจริงๆนะครับที่เขาคลาสสิกแค่ไหนเล่นแบบไหนนะครับนั่นคือแผ่นไวนิลนั่นเองนะครับเป็นแผ่นที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามาแรงแล้วก็เป็นกระแสอาจจะเงียบๆแต่ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเสียงคุณภาพก็ดีกว่า MP3 แน่นอน ดีกว่าคอมพิวเตอร์แน่นอนครับและเรียกว่าเป็นต้นฉบับของจริงเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเจาะลึกกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่หน้าร้านสวนเสียงนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลย วันนี้เนี่ยเราต้องมาพบกับสาวเซ็กซี่ของเราหนึ่งคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับดูซิว่าเธอหลบอยู่ข้างในร้านหรือเปล่าตามมาเลยครับ ยืนสูงปี๊ดอยู่ตรงนี้เองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหน้าคุณตาไหมครับคุณผู้ชมนี่คือน้องโรสนั่นเองนะครับ Sexy Leo Girl ซีซั่น
6ค่ะเดี๋ยวจะบอลหนึ่งละ
6 เอาเงินอยู่เลยซีซั่น6นี่ผ่านมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ โหได้จากประมาณ3 ปี 4 ปีละ
3 ปีลูกโตยัง
ตอนนี้ก็ใกล้เข้าม.3แล้วค่ะไม่ใช่ยังไม่ถึง
เอ อเล่นมุกด้วยนะเดี๋ยวพูดถึงเล่าแนะนำตัวให้คุณผู้ชมก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
เอาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโรสทิติรัตน์นะคะ Sexy Leo Girl ซีซั่น6ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็น MC Pretty Model ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะอยู่กับพี่เจไดตอนนี้
ครับ มีแฟนยังครับ ผ่านไปหลายปีตอนนั้นบอกว่าไม่มีตอนนี้ล่ะ
ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มีก็ยังเหมือนเดิม
บางทีเราก็เหมือนไปแอบเห็นไงว่าแบบเอ้ยนั่งอยู่กับหนุ่มๆอะไรอย่างงี้
อ๋อเขาบอกว่าหน้าเหมือนกันหมอเดียวกัน
อ๋อหน้าเหมือน
ไม่ใช่คนหน้าคุ้นคนหน้าคุ้นอืม
เออ นี่วันนี้ครับเราสองคนเนี่ยอยู่กันที่ร้านที่ขายเครื่องเล่นแผ่นเสียง
ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นอะไรที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งปกติเราเป็นคนชอบฟังเพลงไหมครับ
ชอบฟังเพลงมากค่ะคือตื่นเช้ามานี่ต้องแบบฟังเพลงทุกเช้าเลยก่อนนอนก็ต้องฟัง
อื มแล้วปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึงการฟังเพลงของเราเนี่ยฟังผ่านอะไร
ผ่านโทรศัพท์
นี่ไง
นะ
ทุกคนรู้สึกว่าโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นอะไรทุกอย่างละ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเล่นเพลง
อืม
คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยจะส่งข้อความส่งอะไรพวกนี้อยู่ในนี้หมดเลย อย่างนี้ถ้าเราพูดถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงอะเรานึกถึงอะไรครับ
ค่ะ นึกถึงหนังฝรั่งหนังฝรั่งแบบว่าที่ดูแบบว่า
ทำไม
ย้อนยุคหน่อยๆค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่า ส่วนมากเครื่องเสียงหรือว่าแผ่นเสียงเนี่ยจะเป็นมาจากทางตะวันตกใช่ไหมคะใช่แล้วก็เข้ามาสู่ประเทศไทยสู่เมืองไทย
ใช่ ครับ
แล้วคือต้องขอว่าถ้าจะเป็นหนังไทยเนี่ย
อ่า
ก็ต้องเป็นหนังที่ย้อนยุคอ่า
เออแบบพวก2499 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่เกิดไม่ทันด้วยช่วงนี้
เกิดไม่ทันนะก็เรียกว่าถ้าเราย้อนกลับไปตอนนี้เนี่ยในยุคนั้นโอ้โหเรียกว่าใครอยากฟังเพลงก็ต้องผ่านเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องไวนิลอะไรพวกนี้แผ่นไวนิลแต่ปัจจุบันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรามองว่าไงมั่ง
อืม คือมองนะในส่วนตัวนะมองว่าอุ้ยแพงอ่ะเออมันต้องแพงมันต้องมีราคาสูงแล้วเราคงจะแบบไม่สามารถจะซื้อมาไว้ที่บ้านได้ใช่ค่ะ
อืม อืม อาจจะเอื้อมไม่ถึง เพราะว่าอย่างซีดีมันจะแผ่นหนึ่งประมาณแบบ100 กว่าบาท
อืมเดี๋ยวนี้โหลดเอาอะ
นะ โหลดเอาก็แบบ
โหลดแชร์
ไม่เสียตังค์นี่ไงลิขสิทธิ์จับได้เลยนะครับ
<laughs> คุณเล่นก็มีบ้างนิดหน่อย
<laughs> โหลดถูกกฎหมายไอจูน
อ่าใช่ใช่
นะครับก็ตอนนี้มันเหมือนอะไรหลาย ๆ อย่างมันสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าคนที่เขาชอบเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเพราะอะไรทำไมเขาถึงหลงเสน่ห์ตรงนี้
อืม ค่ะ
มันต้องมีเหตุผลมากกว่าที่แบบว่าราคาแพงแน่นอนเพราะราคาแพงเนี่ยมันต้องตามมาด้วยคุณภาพหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เอาเป็นว่าเราจะมาทำความรู้จักกันแบบลึกซึ้งเลยนะครับแล้วมาดูซิว่าเครื่องที่แพงที่สุดหรือเครื่องที่ถูกที่สุดเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ส่วนประกอบมีอะไรบ้างการดูแลรักษาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพร้อมกับพี่ที่เขารู้จริงเรื่องนี้เลย
อืม ค่ะ
นะงั้นเดี๋ยวเจอกันครับ
สนับสนุนโดยลีโอเบียร์